สวัสดีค่ะ พบกับ Fun Fun Science สไตล์ครูว่าน
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
โอเคเลย ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ซึ่งหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องสามารถอธิบายลักษณะทางพันธุกรรมที่มีการถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกของพืช สัตว์ และมนุษย์นะคะ รวมทั้งนักเรียนเนี่ย ได้แสดงความอยากรู้อยากเห็นโดยการถามคำถามนะคะ เกี่ยวกับลักษณะที่คล้ายคลึงกันของตนเองกับพ่อแม่โดยการสำรวจนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆเห็นผู้หญิงในรูปนี้ไหมคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะได้สังเกตลักษณะและบอกลองบอกลักษณะมานะคะว่าลักษณะต่างๆที่ปรากฏนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูส่วนแรกเลยค่ะ ผมค่ะ เด็กๆคะผมของผู้หญิงคนนี้สีอะไรคะ ผมสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปค่ะ ผิวค่ะ ผิวสีอะไรคะ สีขาวค่ะ หนังตาค่ะ หนังตาของเธอคนนี้มีสองชั้นนั่นเองค่ะ และลักษณะเส้นผมแบบนี้เราเรียกว่าผมตรงนั่นเองค่ะ และเด็กๆคะ เธอคนนี้คือใคร ลองตอบพร้อมๆกันนะคะ ลิซ่านั่นเอง เยี่ยมมากเลยค่ะ และกิจกรรมต่อมาค่ะ คุณครูมีรูปผู้ชายสองคนค่ะ มากันอย่างละครึ่งนะคะ มารวมกันแบบนี้เด็กๆคะสังเกตค่ะฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะ เป็นใครคะ น่าจะคุ้นๆ ขวามือเป็นพี่รัศมีแขนั่นเองค่ะ ส่วนซ้ายมือน่าจะคุ้นที่สุดเลยค่ะ เพราะเขาคือ พี่เจเจนั่นเองค่ะนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะว่าสองคนนี้มีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร เรามาดูทีละส่วนเลยตั้งแต่ผมนะคะ เราจะพบว่าพี่เจเจจะมีลักษณะผมคือเป็นผม ตรงนะคะ ส่วนพี่รัศมีแขผมจะเป็นผมลักษณะหยักศกนั่นเองนะคะ เรามาดูส่วนต่อไปเลยค่ะ ส่วนของตาค่ะ พี่เจเจจะเป็นลักษณะตาชั้นเดียวนะคะ ส่วนพี่รัศมีแขฝั่ง ขวามือนะคะ เป็นตาสองชั้นค่ะ ต่อไปค่ะ จมูกค่ะ ของพี่เจเจฝั่งซ้ายมือนะคะ จมูกจะโด่งปลายจะแหลมนะคะ ส่วนพี่รัศมีแขนะคะ จมูกโด่งเหมือนกันค่ะ แต่ปลายจะบานนะคะ เรามาดูส่วนต่อไปเลยค่ะ ในเรื่องของใบหูค่ะนะคะ ส่วนของพี่เจเจจะไม่มีติ่งหูนะคะ ส่วนพี่รัศมีแขมีติ่งหูค่ะ และส่วนสุดท้ายที่ครูจะให้นักเรียนสังเกตนั่นคือส่วนของปากนะคะ ลักษณะปากของพี่เจเจนะคะ จะเป็นปากกระจับค่ะ ส่วนพี่รัศมีแขนะคะ ปากจะบางนะคะ เพราะฉะนั้นสองคนนี้นักเรียนคิดว่ามีความเหมือนหรือต่างกันคะ สองคนนี้มีลักษณะที่ปรากฏต่างกันนั่นเองค่ะ เรามาดูกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะกิจกรรมนี้นะคะคุณครูมีบุคคลสองคนเช่นเดียวกันค่ะหามาให้นักเรียนได้เปรียบเทียบกันอีกแล้วค่ะเพื่อที่ให้ดูว่าสองคนนี้มีส่วนใดบ้างที่เหมือนกัน นะคะเรามาดูเลยค่ะ ส่วนแรกลักษณะเส้นผมค่ะ เหมือนกันไหมคะ ของเด็กผมหยักโศกของผู้ใหญ่ก็หยักโศกค่ะส่วนต่อไปค่ะ เรามาดูชั้นของตาค่ะเป็นตาชั้นเดียวทั้งคู่เลยค่ะ ต่อไปค่ะลักษณะจมูกค่ะ จมูกปลายแหลมนะคะโด่งด้วยนะคะต่อไปค่ะ ลักษณะปากค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ จูจูปากจูจูต่อไปค่ะโครงหน้า ก็เหมือนกัน เอสีผิวก็เหมือนกัน นะคะ ใบหูไม่มีติ่งหูเหมือนกันอีกแล้ว นะคะนักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดคะสองคนนี้จึงมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน พอจะคิดออกไหมคะถ้าคิดไม่ออก ดูต่อเลยค่ะ ก็เราสองคนเป็นพ่อลูกกันครับนั่นเองค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมคือลักษณะต่างๆจากพ่อแม่ส่งต่อไปยังลูกหลานหรือรุ่นต่อๆไปทางการสืบพันธุ์ได้แก่ ค่ะและเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่จ้อยก็บอกนักเรียนไปแล้วนะคะว่าลักษณะทางพันธุกรรมนั้นหมายความว่าอย่างไรนะคะต่อมาเรามาดูนะคะว่าลักษณะทางพันธุกรรมของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนจะได้พบกับสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ค่ะเรามาดูรูปแรกเลยนะคะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่คุณครูจะให้นักเรียนได้สังเกตอันแรกเลยนั่นก็คือสันจมูกนั่นเองค่ะเด็กๆดูรูปแรกอันนี้เราเรียกว่าสันจมูกโด่งค่ะและรูปที่สองไม่มีสันจมูกลักษณะคล้ายๆกับคุณครูเลยนะคะไม่มีสันจมูกและนักเรียนล่ะคะมีสันจมูกโด่งหรือไม่มีสันจมูกลองดูนะคะ รูปต่อไปเลยค่ะลักษณะทางพันธุกรรมอันที่สองนะคะที่คุณครูจะให้นักเรียนได้ดูต่อไปคือในเรื่องของหนังตาค่ะ รูปแรกค่ะเป็นตาสองชั้น รูปที่สองเป็นตาชั้นเดียวนะคะ ต่อไปเลยค่ะนะคะคุณครูให้นักเรียนได้สังเกตลักษณะ ที่ปรากฏนะคะลักษณะทางพันธุกรรมอันต่อไปก็คือเรื่องของเชิงผมที่หน้าผากอ่ารูปแรกนักเรียนเห็นไหมคะเชิงผมตรงหน้าผากเนี่ยจะเป็นแบบหยักนะคะเราเรียกว่าเชิงผมแบบแหลมหรือแบบหยักก็ได้นะคะและอีกอันนึงเชิงผมจะไม่มีรอยหยักเราก็เรียกว่าเชิงผมที่หน้าผากแบบตรงค่ะ นะคะของคุณครูก็แบบตรง นะคะ อย่าลืมสังเกตของตัวเองด้วยนะคะ รูปต่อไปเลยค่ะ ลักษณะของติ่งหูค่ะ คือปลายส่วนส่วนปลายของหูค่ะ ส่วนล่างของใบหูเรานะคะ ถ้ามีขนาดใหญ่ขึ้นมาเราก็เรียกว่ามีติ่งหู แต่บางคนก็จะเล็กเรียวลงมาเลย เราก็เรียกว่าไม่มีติ่งหูนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ลักยิ้มค่ะ ก็เป็นลักษณะทางพันธุกรรมเช่นเดียวกัน บางคนเวลายิ้มมาแล้วนะคะ ไม่มีรอยบุ๋ม เราก็เรียกว่าไม่มีลักยิ้ม แต่เด็กๆดูรูปที่สองค่ะ เวลายิ้มจะเห็นรอยบุ๋มอยู่ข้างแก้ม เราเรียกว่ามีลักยิ้ม ส่วนคุณครูเวลายิ้มก็ไม่มีลักยิ้มค่ะ ตอนนี้มีแต่รอยตีนกาขึ้นแล้วนะคะ ข้างแก้ม รอยย่นนะคะ ต่อไปค่ะ นิ้วหัวแม่มือค่ะ เด็กๆลองกำมือของนักเรียนนะคะ แล้วลองค่อยๆแอนปลายนิ้วโป้งของเราอ่านิ้วหัวแม่มือของเราเนี่ยค่ะว่าสามารถงอนได้ไหม กระดกได้ไหมนะคะ ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะนะคะ รูปแรกค่ะ โค้งแบบนี้เราเรียกว่ากระดกได้ รูปที่สองได้แค่นี้อ่าเราเรียกว่ากระดกไม่ได้เหมือนของคุณครูเลย กระดกไม่ได้เช่นเดียวกันจ้ะนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะของเส้นผมค่ะ เส้นผมนะรูปแรกแบ๊วๆแบบนี้ดูลักษณะไม่ถึงกับหยิกนะคะ เป็นแบบว่าเป็นลอนนิดๆ เราเรียกว่าผมหยักศกอ่ารูปที่สองตรงกลางเลยค่ะ เราเรียกว่าผมตรง และรูปสุดท้ายเราเรียกว่าผมหยิกนั่นเองค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมต่อไปค่ะอ่าเด็กๆลองแลบลิ้นออกมาสิคะเออมองซ้ายมองขวาให้ดี เอ๊ะ มีใครมองเราอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะหาว่า เอ๊ะ เราเพี้ยนหรือเปล่า อยู่ๆมาแลบลิ้นนะ ให้กับคอมพิวเตอร์นะคะ ให้กับโทรศัพท์นะอ่ะลองแลบลิ้นนะคะ อ่า ห่อได้ไหมคะ หรือม้วนได้ไหมอ่า รูปแรกเลยค่ะ ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ งอให้ลิ้นยังไงก็งอไม่ได้ เราเรียกว่าห่อลิ้นไม่ได้ บางคนก็ม้วนลิ้นได้ อ่า ในบางคนมี advance กว่านั้น ขั้นพัฒนาสูงสุดเลยค่ะ สามารถห่อลิ้นเป็นจีบได้เลยนะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะมันคือลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ
ช่วงรู้ไว้ใช้วะ
ไม่ใช่แค่ลักษณะทางพันธุกรรมเท่านั้นนะคะ ที่จะส่งต่อมายังลูกหลานได้ ยังมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่สามารถส่งต่อไปยังลูกหลานได้ นั่นก็คือโรคทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าโรคนั้นมีอะไรบ้างค่ะหลังจากแสบแก้วหูไปแล้วนะคะ เรามาฟังเรื่องของโรคนะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ ว่ามีโรคอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาเพียงบางโรคเท่านั้นนะคะ เรามาดูโรคแรกเลยค่ะ เราเรียกว่าโรคทาลัสซีเมียนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคทาลัสซีเมียนะคะก็จะเป็นโรคโลหิตจางชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเกิดจากความผิดปกติของยีนที่มีหน้าที่ในการสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนั่นเองค่ะทำให้รูปร่างหรือลักษณะของเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันผิดปกติไปนะคะในเรื่องของปริมาณและก็ลักษณะซึ่งนำไปสู่ภาวะโลหิตจางและก็ภาวะซีดนะคะร่างกายก็จะอ่อนแอนะคะโรคต่อไปค่ะโรคคนเผือกนักเรียนอาจจะเคยเห็นนะคะบางคนเดินมาขาวเลยผิวขาว ผมขาวคิ้วขาวขนขาวดวงตานะแทนที่จะเป็นสีดำก็เป็นสีเทานะคะอันนี้เราเรียกเขาว่าโรคคนเผือก นะคะซึ่งเกิดจากความผิดปกติของยีนนะคะในการผลิตเม็ดสีในร่างกายนะคะก็จะทำให้เกิดอาการนี่แหละค่ะผิวซีดผมขาวหรือแม้กระทั่งมีปัญหาในการมองเห็นนะคะนี่คือเรื่องของโรคคนเผือกโรคต่อไปค่ะโรคดักแด้อันนี้น่าสงสารมากเลยนะคะเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมไม่สามารถติดต่อกันทางการสัมผัสหรืออะไรนะคะแต่เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังนี่แหละค่ะส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับเด็กทารกหรือไม่ก็เด็กเล็กนะคะทำให้เกิดอาการที่ผิวหนังเนี่ยแห้งอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นลักษณะของ ผิวหนังเขาอะค่ะจะคล้ายเกล็ดปลาแล้วก็มีความเปราะบางเป็นแผลผุพองตามผิวหนังถ้าอากาศยิ่งอากาศร้อนเนี่ยเขาก็จะทรมานมากกว่า ปกติอากาศปกติเลยนะคะ โรคอะไรค่ะ โรคเบาหวาน นะคะซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยขาดฮอร์โมนอินซูลินนะคะซึ่งส่งผลทำให้มีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ และถ้าทิ้งไว้นานๆนะคะก็จะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยเสื่อมเกิดโรคและอาการแทรกซ้อนขึ้นได้ นะคะ และถ้าเกิดว่าเบาหวานเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลเนี่ยในเลือดเนี่ยสูงมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ตาบอดได้นะคะต่อไปค่ะตาบอดสีค่ะอันนี้เป็นภาวะผิดปกติในเรื่องของการมองเห็นสีบางสีตาบอดสีนะคะไม่ใช่ตาบอดเพราะฉะนั้นการมองสีบางสีไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีส้มหรือสีแดงเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปและเราพบว่าภาวะนี้จะพบได้บ่อยในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะโรคดาวน์ซินโดรมค่ะเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอีกหนึ่งโรคนะคะซึ่งอันเนี้ยจะทำให้คือมันเป็นความผิดปกติของโครโมโซมอะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดปัญหาในด้านของเชาวน์ปัญญา นะคะ แล้วกล้ามเนื้อเนี่ย ก็มีปัญหาด้วย ศีรษะเขาก็จะค่อนข้างเล็ก หน้าแบนหัวแบน ดั้งจมูกแบน ปากเล็ก ตาก็จะเป็นวงรีเฉียงขึ้น นะ ลิ้นก็มักจะยื่นออกมา คอสั้น ตัวเตี้ย มือสั้นนะคะ เป็นต้น นี่คืออาการของดาวน์ซินโดรมหลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับลักษณะที่ปรากฏออกมานะคะ ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม รวมทั้งโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมไปแล้ว เด็กๆคะ เรามาเริ่มกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ลองสังเกตลักษณะของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นผม ลักษณะผมนะคะ ดวงตา จมูก รูปหน้า ติ่งหู ลักยิ้ม ผิว หรือลักษณะต่างๆที่ปรากฏออกมาเนี่ยค่ะ แล้วบันทึกลงในกระดาษ จากนั้นเด็กๆคะ ถ่ายรูปแล้วส่งให้คุณครู ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็มี ไลน์ กลุ่มกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณครูอยากให้เรียนส่งเป็น ไลน์ ส่วนตัวเนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่เห็นของเรานะคะ ว่าเราตอบว่าอย่างไรนะคะ ค่ะ และนี่คือแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ แบบกิจกรรมง่ายๆเลยค่ะนะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมตัวอย่าง ดูตรงตัวหนังสือสีชมพูนะคะ เส้นผม อ่า เรามาดูลักษณะของนักเรียนละคะ เส้นผมเป็นแบบไหน ผมตรง ผมหยักศก หรือผมหยิก ถ้านักเรียนผมตรง นักเรียนก็ใช้ ปากกา ดินสอ หรือสีก็ได้ ขีดเส้นใต้ นะคะ ให้ตรงกับลักษณะนะคะ และถ้านักเรียนมีลักษณะอื่นๆที่อยากจะนำเสนอคุณครู นักเรียนสามารถตีตารางต่อด้านล่างได้เลยนะคะ และนี่คือช่องทางนะคะ การส่งงาน หรือหากมีข้อสงสัยนักเรียนก็สามารถติดต่อได้ใน Facebook นะคะ ชื่อ wasana paopan เป็นภาษาไทยนะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ เค อาร์ ยู ดับเบิลยู เอ เอส ศูนย์หกศูนย์เก้าสองหนึ่ง นั่นเองจ้า และก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะฝากการบ้านนักเรียนหนึ่งงานค่ะ ให้นักเรียนทำแผนผังความคิดนะคะ เรื่องลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ให้นักเรียนยกตัวอย่างมา สิบ ลักษณะค่ะ ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ อ่า นี่ตัวอย่างนะคะ ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ทำเป็น mind mapping ออกมานะคะ เช่น สีผม อ่า หรือจะเป็นโรคอะไรก็ใส่มาได้เลยค่ะ หรือถ้าใครสามารถใส่ได้มากกว่า สิบ อย่างจะดีมากเลยค่ะ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามส่งมาให้คุณครูดูนะคะ จะได้ชื่นใจว่านักเรียนของคุณครูเข้าใจแล้วนั่นเองค่ะ และช่องทางเดิมค่ะ ที่นักเรียนจะส่งงานคุณครูได้ สอง ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะคะ และบทเรียนครั้งต่อไปนักเรียนก็จะได้เรียนในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ตอนที่สองค่ะ ซึ่งจะสนุกแค่ไหน เตรียมตัวรอชมนะ พบกับครูว่าได้ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ